เอาเลย
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพรโยม
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ ชื่ออรนุชบุญเที่ยงค่ะ ชื่อเล่นชื่อนุชค่ะ ครั้งแรกที่มาสวนธรรมสากลนะคะ นอนไม่หลับอยู่2 เดือนครึ่งมีปัญหาเหมือนกันค่ะ2 เดือนครึ่งนอนไม่หลับเลยแล้วก็ไม่รู้สึกไม่รู้ตัวเองเพราะเราไม่เคยรู้เรื่องการปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปแต่วัดอะไรเงี้ยค่ะแต่การปฏิบัติเราไม่รู้นอนไม่หลับ2 เดือนครึ่งพอดีมีปัญหาเหมือนกันว่าเรื่องลูกดื้อค่ะลูกดื้อ ก็เลยเนี่ยมีอย่างเดียวที่ลูกดื้อค่ะไม่ได้ดั่งใจเราเราก็เลยเราไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเราโกรธเขาว่าแล้วเราก็โกรธ ทีนี้เราก็เครียดเราก็ไม่หาทางออกไม่ได้เราก็ ทีนี้เราก็ ถึง เป็นช่างเสริมสวยนะคะแล้วพอดีเราทำงานเนี่ยมีน้องเขาเคยมาที่นี่น้องเขาก็แนะนำเวลาเราเครียดเราหาทางออกไม่ได้เราก็ ปรึกษาเขาอะค่ะเพราะเราเครียดอะเนาะเรายืดผมไปด้วยทำงานไปด้วยเราก็ว่าเราก็ร้องไปด้วย ร้องกับเขาอะว่า พี่อย่างนั้นนะลูกพี่เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยทีนี้เขาก็บอกว่าพี่นุชก็ไปปฏิบัติธรรมเลยเราก็บอกว่าไม่ไปอะคือปฏิเสธอะค่ะไม่ไปเราก็ไม่รู้เขาปฏิบัติธรรมยังไง ก็นอนแล้วเสร็จทีนี้ พอถึงที่สุดเราทนไม่ได้แล้วอะเราถึงที่สุดแล้วเราไม่ไหวแล้วมัน เรา หน้าตาเราดำคล้ำเครียดแล้วเราไม่รู้สึกตัวเหมือนกัน
นอนไม่หลับโยมที่นอนไม่หลับตอนนั้นเนี่ยหมายถึงว่านอนเป็นยังไงอาการที่เรานอนไม่หลับที่รู้สึกว่านอนไม่หลับช่วงประสบการณ์ที่นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ ก็เราต้องนอนประมาณ บางทีก็3 ทุ่มใช่ไหม3 ทุ่มครึ่งแต่เราก็ไม่หลับอะค่ะนอนยังไงก็ไม่หลับเพราะเราเครียดหัวสมองเราก็น่าจะคิดเรื่องเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันน่าจะคิดอะมันอยู่คิดคิดคิดมันก็นอนไม่หลับค่ะบางที นับ1 ถึง 100นับ1 ถึง 1000มันก็ไม่หลับแต่เราก็อยากจะหลับมันก็ไม่หลับเพราะว่า มันน่าจะมีสมองอะไรที่มัน หลั่งอยู่ในสมองเราว่าพรุ่งนี้เราต้องนอนแล้วนะเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำงานแล้วมันก็ไปหลับเอาตี 4 ตี 5บางที6 โมงเช้าเราก็ต้องตื่นแล้วค่ะตื่นแล้วมันก็นอนมันเหมือนเราไม่ได้นอนเลยนะคะ เราก็ทำงานอีกทำงานอย่างเงี้ยอยู่เป็นอย่างนั้นนะแล้วเราก็คิดว่าเราไม่ไหวแล้วเราก็ไปซื้อยานอนหลับเขาไม่ขาย
ซื้อยานอนหลับเขาไม่ขายแล้วไปร้านขายยาซื้อยานอนหลับเขาไม่ขายเนาะ
เขาไม่ขาย
ไม่ขายแล้ว
ก็ทีนี้ ก็ได้ยาแก้แพ้ทานยาแก้แพ้ก็มันเพลียทำงานไม่ไหวอีก ก็ทีนี้ก็ไปหาหมอหมอก็ทักเราว่าทำไมหน้าตาลอยจังอะไรเงี้ยเราก็บอกว่านอนไม่หลับมาขอยานอนหลับท่านหมอก็เลยให้มา10 เม็ด แต่เราก็มากินคืนแรก ก็นอนหลับนะคะเพราะยานอนหลับทีนี้เราก็มาคิดอีกค่ะว่า ถ้าเรานอน ต้องกินยาอย่างนี้ทุกวันอ่ะเราร่างกายเราจะเป็นยังไงอ่ะค่ะคิดอีกก็เลยทีนี้ก็ คิดถึง น้องเขาบอกว่าให้มาที่เนี่ยมาปฏิบัติธรรมอาจจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาถึงมาถามหาแม่ชีนงแม่ชีนงก็อยู่ตรงนี้ที่ห้องครัวแล้วก็มาถึงก็ร้อง ร้อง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 บอกปรับทุกข์กับท่านนะคะปรับทุกข์ว่าเราเสียใจนะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ร้องไห้มากๆอะไรเงี้ยเราแบบท่านก็บอกให้มาปฏิบัติธรรมเราก็บอกไม่มาหนูทำไม่ได้หนูทำไม่เป็นอะไรเงี้ยหนูไม่เอาท่านก็เอาไม่อยู่แล้วก็ดึงไปหาพระอาจารย์
อืม
ดึงว่าพระอาจารย์มีโยมมาหาอะไรเงี้ยพระอาจารย์ก็ออกมาอาจารย์ว่าเห็นหน้าพระอาจารย์ก็ตกใจอีกว่าอ๋อโยมทำไมหน้าโยมเป็นอย่างเงี้ยดำแบบพระอาจารย์พูดเลยว่าหน้าดำโอ้
อืม
เราก็นึกว่าอ๋อนี่หน้าเราเหรอคะหน้าเราเป็นยังไงเพราะเราก็ไม่รู้อะนะคะแต่ทีนี้ก็ร้องกับพระอาจารย์อีก
ใช่หน้าแกดำจริงๆนะโยมอาตมาขอเสริมหน่อย
นั่งร้อง
อาตมาเห็นหน้าครั้งแรกเนี่ยอยู่ในห้องพอแม่ชีเรียกเนี่ยเราออกมาเราเห็นหน้าเราทักเลยทำไมอะโยมทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้ ไปทำอะไรมาทำไมเป็นอย่างนี้เราก็ทักเพราะเราเห็นหน้าแล้วมันเห็นแบบหน้าหมองหน้าเศร้าอะโยมตาก็เศร้า นั่นแหละพอเราทัก
ค่ะ
เราก็เลยนั่งคุยกันนั่นแหละต่อ
ก็เล่าให้พระอาจารย์ฟังอีกว่าเราทุกข์เราไม่รู้ว่าทุกข์เราเล่าว่าเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ร้องไห้อีกพระอาจารย์ก็พามาตรงนี้พระอาจารย์ก็บอกอีกว่าให้ปฏิบัติธรรมบอกไม่เอาหนูทำไม่เป็นอีกก็ปฏิเสธอีกคือปฏิเสธอย่างเดียวค่ะไม่เอาอาจารย์ก็พามานั่งที่นี่พระอาจารย์ก็สอนยกมือเราก็ยกมือตอนแรกยกมือสักแป๊บหนึ่งแล้วอ๋ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าอ๋อมันดีนะยกมือแบบอ๋อมันง่ายดีมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราว่าง่าย
อืม
ตอนนี้เราก็ พอนั่งได้สัก10 นาทีหรือ20จำไม่ได้แล้วค่ะก็เลยตัดสินใจจะมาปฏิบัติก็เลยกลับบ้านบอกพระอาจารย์ว่าอ๋อพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มา ก็ไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็มาเลยค่ะพรุ่งนี้เช้าก็มา ตอนแรกมาคืนแรกก็ขอกินยานอนหลับเองนะคะอาจารย์ก็อนุญาตคืนที่2ก็นอนหลับก็กินยานอนหลับ เสร็จพอก็นั่งยกมือตรงนี้จำได้นั่งยกมือยกมือ ยกแต่ก็ไม่รู้เรื่องนะคะยกไปเขาบอกให้ยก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 โดยไม่รู้สึกตัวหรือไม่รู้เรื่องร้องไห้อยู่3 วันนะคะยกมือไปด้วยแล้วร้องไห้ไปด้วย3 วันแต่พอวันที่ 4หลุดเลยแบบรู้สึกตัวเลยค่ะเขาเรียกรู้สึกตัวนั่นก็น่าจะเรียกรู้สึกตัวเลยรู้สึกว่าอ๋อ
อ่า
อ๋อนี่เราเป็นอย่างนี้เราก็ ทีนี้ไม่ร้องแล้วเราก็ลืมเลยลืมคำที่เราเสียใจอะค่ะลืมไปเลยคือมันลืมอดีตเลยอะลืมไปเลยก็เลยก็นั่นน่ะก็เลยนะอยู่เป็น10 วันค่ะตอนนั้นอยู่10 วันเลยยาว อยู่10 วันเสร็จทีนี้ ก็กลับไปบ้าน กลับไปทีนี้ไม่อ๋อลืมไปไม่กินยานอนหลับตั้งแต่คืนที่3เลยค่ะจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม
คือจะบอกว่าคือตรงเนี้ยถ้าเรายกมือเนี่ยการยกมือทำให้เรานอนหลับ
อืม
ด้วยแล้วก็ไม่กินยาตั้งแต่วันที่2ของวันที่3ค่ะ การปฏิบัติธรรมวันที่การยกมือเนี่ยค่ะของวันที่3แล้วไม่กินจนทุกวันนี้ ค่ะแล้วก็กลับไปบ้านแล้วก็ตั้งแต่นั้นมา เมื่อก่อนก็เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองไม่รับฟังใครลูกว่า แม่เป็นบ้าค่ะ ค่ะลูกบอกว่าแม่เป็นบ้า ว่า แต่ตอนนี้ ลูกนั้น เราใจเย็นขึ้นเรามีสติขึ้นเราไปพูดกับลูกดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ลูกก็เปลี่ยนแปลงไปว่า ตอนนี้อะไรก็แม่อะไรก็แม่คือตอนนี้กลายเป็นว่าแม่ดีถ้าแม่พูดจริงที่แม่พูดอะไรก็จริงแต่เมื่อก่อนว่าแม่บ้าพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วลูกก็ดีขึ้นเราก็มีสติขึ้น จนทุกวันนี้ค่ะจนทุกวันนี้แบบ ค่ะที่เห็นน่ะมาทุกวันนี้ก็เลยยกมือว่าการยกมือมันดี ตอนนี้จากปี60ค่ะตอนนี้8ปีแล้วค่ะ ก็มาเรื่อยๆก็เลยชอบ
มาเรื่อยๆ
มาตลอดค่ะก็เลยทุกวันนี้ก็ มันรู้สึกตัวเองเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ว่าดีนะก็เรื่อยๆทุกวันนี้เราก็มาเหมือนเติมเรียกเติมอะไรอ่ะ เติมอะไรนะคะ
ชาร์จแบต
เติมเรื่อยๆเติมแบบไม่ทิ้งอะค่ะ
ไม่ทิ้งมาปรับฝึกเรื่อยๆ
ไม่ทิ้งก็คือมาเราก็ได้อีกทุกวันเราก็จะนี่อยู่บ้านเราก็ซักผ้าเราก็รู้ว่าซักผ้าล้างจานก็รู้ว่าล้างจานทำทุกอย่างอะเรารู้สึกตัวทุกที่อะค่ะขับรถก็เหมือนขับรถก็รู้สึกว่าขับรถ จะไม่นี่ค่ะก็เหมือนมีสติทุกที่เอาไปใช้ได้กับชีวิตประจำวันทุกที่ค่ะ ว่าไปทานข้าวเราก็รู้อะไรเงี้ยรู้ตัวทุกที่ก็เรียกรู้สึกตัว ก็เรื่อยๆ มาทุกครั้งค่ะ
ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงจริงๆนะโยมถ้าคนที่เห็นโยมนุชสมัยโน้นกับตอนนี้มันคนละคนกันเลยนะ
เปลี่ยนแปลงค่ะเปลี่ยนแปลง
แต่ตอนโน้นเนี่ยจริงๆอาตมาไม่ได้พูดเล่นพูดจริงๆว่าแต่ก่อนเนี่ยโอ้เห็นหน้าปุ๊บนี่มันคนละคนเลยอ่ะมัน เห็นแล้วรู้เลยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะหน้าแกเศร้าหน้าเศร้าตาก็เศร้า เนี่ยแต่พอมาปฏิบัติธรรมแกก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกวันดูไม่เหมือนเดิมนะคนละคนแล้วเนี่ย แก้ทุกข์
เห็นตอนนี้ว่าสดใสนะพระอาจารย์นะ
ก็ดูโยมอยู่นะดูหน้าตาแกเราเห็นตอนนู้นกับตอนนี้คนละคนเลยแหละ
แต่เห็น
มีผลนะมีผลทั้งจิตใจด้วยแล้วก็หน้าตาอะไรก็มันก็มีผลมาจากข้างในอะไร
ใช่ ใช่ค่ะจากข้างใน
ใจมันดีขึ้นหน้าตาก็เลยดีขึ้นนะ นะเอาสาธุนะโยมอนุโมทนา